อ่า ทีมแรกที่จะเป็นคนเล่นนะครับคือทีม B ตัวแทนคือน้องม่อนคนแรกก่อน
ปาแปงที่ว่าแรงเยอะ
นี่
คุณหมีหมีสู้ผมไม่ได้หรอก
ไวมากเฮ้ยเก่งมาก
รีบไม่ต้องรีบ
เอาละครับมันเริ่มต่อแก้วไปแบบไม่มีความสะทกสะท้านใดๆทั้งสิ้นเลยครับโอ้โห
แปดแถวแรกได้แล้วครับไปแถวที่สอง
ไวมาก
แต่ก็ต่อไปได้เรื่อยๆครับเรียกว่ามืออีกข้างหนึ่งที่ดันพื้นไว้เนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยเลยครับ
อ้าว
เจ็ดแก้ว
อันแรกเจ็ดอยู่ม่อน
ต้องต่ออีกอันหนึ่ง
แม่แต่แก้วที่สูงๆเนี่ยมันก็ชวนเสียวเหมือนกันนะครับเนี่ย
สาม สอง หนึ่ง เก่งมาก
รอบนี้ม่อนต่อแก้วไปได้ถึงยี่สิบใบอย่างสวยงามเลยครับเปิดสนามได้อย่างโหดครับแม่ไว้หน้าเพื่อนคนอื่นเขาบ้างเด้อ
แข็งแรงมากนิ่งมาก
คือเรื่องพละกำลังเนี่ยมันสบายไงพี่ และการวางแก้วมันง่ายๆ
อามาก เมื่อกี้ม่อนทำได้ยี่สิบแก้วนะครับมาถึงตาของทีม C มั่งนะครับคนแรกคือเฟิร์สเฟิร์สคิดว่าได้มากกว่าม่อนไหม
อ่าเขาวางไว้ได้เยอะผมคิดว่าอาจจะได้ใกล้เคียงพยายามทำให้ได้มากกว่าแล้วกัน
เอออ่าโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วรอฟังสัญญาณนะครับ
โอ้ยมันยากกว่าที่คิดเหมือนกันนะ
เอาเอาเริ่มตั้งฐานไม่มั่นคงแบบนี้จะไหวไหมล่ะเฟิร์ส
เฮ้ยแก้วแรกมันก็เอียงแล้วเฟิร์ส
ใจเย็นเฟิร์สใจเย็นอ่าเฟิร์สใจเย็น
เฟิร์สมันหล่น
โอ้แก้วสั่นขนาดนี้มือยิ่งต้องนิ่งแล้วนะครับแต่ดูสภาพแล้วเนี่ยแก้วกับคนอะไรจะล้มก่อนกันล่ะเนี่ยโอ้ย นั่นไงไม่ทันไรก็ล้มลงไปซะแล้วล่ะครับเฟิร์สเซแต่กันเศร้าครับ โถโถโถดูหน้าเพื่อนด้วยเอ้า
ขาลงแล้วลงแล้วอ่ะลงแล้ว
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับเฟิร์สเผลอทำขาลงพื้นไปแล้วล่ะครับก็ถือว่าจบลงไปในรอบนี้นะ
ไม่ได้ให้ลุ้นอะไรเลยอ่ะ
เอาให้เลยผมผมถือว่าให้คะแนนสงสาร
ถือว่าต่อแล้วกันนะครับอ่ะถือว่าเมื่อกี้เขาต้องการใกล้เคียงกับม่อน
คะแนนสงสารให้น้อง
ม่อนได้ยี่สิบนะครับเฟิร์สสองแก้ว
เอานะโถได้สองใบก็ใกล้เคียงกับม่อนอยู่นะสองกับยี่สิบขาดศูนย์ไปตัวเดียวเองนะ
เกมเนี้ยมันชนะกันที่การทอยลูกเต๋าการชนะไอ้ภารกิจเนี่ยมันได้แค่สองช่องเอง
ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ
รถโรงเรียน School Rangers.